ตรงนี้ก็คือในป่าบริเวณท้ายหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะมีบริเวณถนน ที่เขาใช้สำหรับเดินเท้าค่ะสำหรับคนเดินป่านะ เดินออกกำลังเดินอะไรก็ว่าไปค่ะ แล้วก็จะทะลุไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ใช้เวลาเดินประมาณ สิบนาทีค่ะ ก็จะไปถึงอีกหมู่บ้านหนึ่ง และนี่ก็จะเป็น ภูเขา บนถนนนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นป่าหมดแหละ ช่วงนี้ใบไม้นี่จะสีเขียวเข้มมากเลยค่ะ สีเขียวเข้มเลยนะ แล้วเขาก็จะมีม้านั่งให้ตรงนี้ตัวหนึ่ง แต่ว่าบรรยากาศในวันนี้มันคืออึมครึมมากเลย ก็เดินมาถึงแค่นี้ค่ะแม่ลินก็จะเดินกลับละ จะไปเก็บ สะเดาฝรั่งค่ะ วิวด้านโน้น นี่นะมันก็จะเป็นภูเขาลงไปแบบนี้ค่ะ ค่อยๆลงไป ข้างล่างนั้นก็จะเป็นถนนวิ่งเข้ามาที่หมู่บ้านของพวกเรา หญ้ามันก็จะเขียวมากเลยค่ะช่วงนี้ อากาศมันร้อนอบอ้าวนะ เหมือนฝนจะตกเลยแหละ เสียงฟ้าก็พึมพำพึมพำเลยค่ะเมื่อกี้ เมื่อวานมะลินโทรไปที่บ้าน โทรไปที่บ้านแล้วก็คุยกับน้องสาว ที่ประเทศไทยก็กำลังฝนตกค่ะ <laughs> ฝนกำลังมาพอดี ที่เมืองนอกก็กำลังมาพอดี กำลังจะมาค่ะ ตรงโน้นก็เป็นหมู่บ้านฝั่งตรงข้าม ภูเขาบ้านเรานะคะ สีเขียวเต็มไปหมดเลยช่วงนี้ บรรยากาศตอนนี้คือเงียบมากเลย นี่ก็จะมีบ้านคนอยู่นะคะ ตรงข้างบนนี้ใกล้ๆนี้ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านค่ะ นี่ต้นสะเดาฝรั่งตรงนี้ อึ๊บ นี่ค่ะ ยอดงามๆเลยนี่ เพิ่งจะขึ้นมา นี่ หูย ยอดงามๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนนี่ นี่ ภาษาอิตาลีจะเรียกว่า ฟราซิโนนะคะ ฟราซิโน F R A S I N O ก็คือ เป็นต้นที่ เขาฝรั่งเขาจะเอาไปทำ ถังหมัก อ่าไวน์อะค่ะ ตรงนี้นะ ต้นที่มันใหญ่ๆอะค่ะ ต้นไหนที่ลำต้นใหญ่ๆนะ สมัยเมื่อก่อนมันจะ ตอนนี้ก็อาจจะ ยังใช้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เขาจะเอาไปทำ เอาลำต้นไปทำถังหมักไวน์นะคะ ทุกคน นี่นะ ยอดสวยมากเลยยอดนี้ นี่ แต่ว่าบรรยากาศ วันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจค่ะ ฝนกำลังจะตกแล้ว นี่ กินเยอะมันก็ไม่ดีนะคะ อันนี้มันเป็นยาถ่ายท้องที่ดีมากเลยนะ <laughs> กินแล้วก็เข้าห้องน้ำจวดจ้าดจวดจ้าดเลยค่ะนี่นะ อืม นี่ นี่นะคะ ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ค่ะ นี่ นี่นะคะก็สะเดาฝรั่ง ได้เยอะอยู่ค่ะ นี่ ดอกยอดสวยๆทั้งนั้นเลย ฝรั่งมาเดินป่าค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมสำหรับที่นี่นะคะ เป็นบรรยากาศของ เอ่อ ทางเดินป่าท้ายหมู่บ้านของพวกเราค่ะ ก็ตรงนี้ก็เป็นที่แม่ลินเก็บสะเดาป่าเมื่อกี้ ตอนนี้ก็จะหาทางลงจากตรงนี้แล้วค่ะ อึ๊บ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้สีม่วงด้วยค่ะทุกคน ดอกไม้สีม่วงของคุณ คุณตาคุณยาย ซึ่งตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ นี่บ้านเขาก็อยู่ท้ายๆนี่แหละ นี่หลังคานี่ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีคนอยู่ น่าเสียดายนะ คือ ปกติถ้าแกสองคนยังอยู่ เขาก็จะทำสวนปลูกผักปลูกอะไรดอกไม้สวยไปหมดเลย แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่ค่ะ มันก็เลยเป็นแบบ สวนผักร้างแล้วก็รกมากเลยตอนนี้ แต่พามาดูดอกไม้ของแกหน่อยค่ะนี่ สวยมากเลยทุกคน ดอกไม้สีม่วง ออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ นี่ มีทั้งสีม่วงแล้วก็สีขาวด้วยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรเนาะ รู้แต่ว่าสวยมาก เห็นแล้วก็คิดถึงคุณยายเพราะว่า เขาเป็นคนชอบปลูกดอกไม้ค่ะนี่ ดอกไม้สีเหลืองนี่ก็ของแกนะ อันนี้ต้นสตรอเบอรี่ก็ของ เอ้ย ต้นแอปเปิลนี่ของแก ที่ตากผ้านี่ก็ของแกก็ยัง ยังอยู่ค่ะ น่าจะเป็นลูกสาวมาตากผ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็รำลึกถึงคุณยายค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเหมือนเดิมค่ะ ที่เข้ามาดูคลิปให้มะลินนะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ ที่ ที่ กดไลค์ให้เหมือนเดิมค่ะ ลาไปก่อนนะคะ กับบรรยากาศสวยๆของดอกไม้สีม่วงของคุณยายค่ะ เพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังจะมาแล้ว นี่ สวัสดีตอนเย็นๆจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ